ปลุกไปบนหัวครับ
ครับ
ตำรวจหน้าโง่ตำรวจหน้าโง่ตำรวจหน้าโง่
ต้องขี่ปวดอีกปวดอีกกลับไปอีกรอบกลับไปอีกรอบ อุ้ยมาว่ามาว่า
อุ้ยเขามาเขามา
ก็มาดิเฮ้ยรอเขาหน่อยรอเขาหน่อยรอเขาหน่อยให้เขามีกำลังใจในการล่าเราหน่อยก็มาวู้วู้
มานี่
จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
We're rising, we're falling, we'll make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
รบกวนจอดข้างทางด้วยครับอ่า
อ่าตำรวจได้เล่น
ตำรวจตามไล่
กูมีปูนด้วยเนี่ยมึงต้องหนีที่พ้น
รออะไรล่ะผมเลยยกหนีให้นี่ไงพี่ผมรู้แล้วตำรวจมาตามเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่แล้วมันตามเราทำไม
ไม่รู้
รบกวนจอดข้างทางด้วยครับ
ก็เลยงงเนี่ยมันตามเราทำไมเนี่ย
มันตามเราทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ปูนกูเยอะเลยเนี่ย
รออะไรอ่ะผมเนี่ยจอดเข้าข้างทางด้วยครับผมก็ยกล้อขึ้นเลย เกี่ยวออกมากี่ลูกอ่ะห้าสิบลูกไม่ใช่เหรอ
สี่สี่สี่สิบสี่สิบสี่
<laughs> แล้วสมมติตอนเมื่อกี้เกมอ่ะ
กูว่ากูติดคุกหัวโตดูทรงแล้ว
<laughs>
ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วกูลงโกเลย เราไปเปลี่ยนชุดขโมยรถตำรวจกันนี่แค่หาหาเรื่องติดคุกเล่นนะวะขโมยรถตำรวจอะไรเงี้ย
ว่า เอาดิ เอาเอาเอา จัดไปจัดไป
กูกูกูเชื่อไอ้มือมึงนี่ได้แล้วติดคุกอย่างมากครึ่งชั่วโมงเอาวะละเอาวะละ
เอาดิย่าผมจะครบแล้วเอาดิ
เอาดิ
ผมจะครบแล้วเอาดิมาดิเอาถ้าผมติดคุกอ่ะ
ไปดิไป ฮะจะครบแล้วคืออะไรวะ
เอาผมจะครบห้าชั่วโมงแล้วผมก็เตรียมตัวแล้วเตรียมตัวลงแล้ว
โอ้ไอลูกค้า
<laughs> เอาเอาผมเอา
ขโมยรถสภาขโมย ให้ทำเยอะแยะเลยมึงขับรถเก่งอ่ะ
รถคันไหนรถคันไหนดีกว่าตำรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์
เอารถยนต์เลยเฮ้ยมึงถนัดปะวะรถยนต์มึงไม่น่าจะถนัดมั้งดูทรง
อ๋อ เฮ้ยดูถูกผมเหรอ
เอาแค่มอไซค์ก็พอเอาว่าเอามอไซค์เปล่าขโมยรถตำรวจขโมยแม่งต่อหน้าเลยอะ
ถ้ามอไซค์ก็ ก็เออดีหัวที่ไหนอ่ะ
ไม่ใช่ว่าขโมยปุ๊บสัตว์โดนยิงล้อเล่นตำรวจล้อเล่นอย่างงี้ไหมนะ
<laughs>
เฮ้ยแต่ไปหาเรื่องป่วนตำรวจแล้วก็ขับหนีมันได้อยู่นะโดนจับทำร้ายร่างกายก็ครึ่งชั่วโมงปะวะ
ยังไงเราไปทำอะไรมันก่อนนะไปปวดมันเนาะ
เออไปป่วนนะขับนงขับหนีอะไรเงี้ยเออให้มันไล่เราเล่นๆไม่มีอะไรทำอ่ะ
ฝ่าไฟแดงเหมือนเมื่อกี้นะ เอาดีเอาดีเอา
เลขอะไรครับ
ไอ้เมื่อกี้คุณฝ่าไฟแดงเอ้ย
เออสามห้า
เฮ้ยก็มาดิ
ตามไม่ทันปล่อยมันเถอะ
เฮ้ยกลับไปมันบอกมันบอกว่าตามไม่ทันกลับไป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 
เขาบอกเขาบอกว่าตามไม่ทันเออได้ยินอยู่
เยอะเยอะเยอะ กลับไปอีกวนไป โหอะไรวะตำรวจรถก็แรงกว่า
ได้ได้ไอ้
<laughs>
ไปไปไปเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เขาเปิดหวอแล้วเขาเปิดหวอแล้ว
ปล่อยอีก มาดิก็มาดิเนี่ยหาเรื่องกวนแม่งเนี่ยเฮียไม่ติดคุกไม่ไม่หยุดอ่ะกูบอกเลย
เห็นไหมเราเป็นระเบียบเลยเห็นไหม
เออว่ะ
เพราะตำรวจนี่แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตำรวจมาตำรวจมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไปแจ้งไปแจ้งตามไปไปไปไอ้มาบ้างลบ
เร็ว มันเข้ามอไซค์ตามเรามา
เขาตามแน่เชื่อกู
เฮ้ยเขาตาม
<laughs> ก็มาดิตำรวจ <laughs> กูว่าเขาเรียกพวกปะเนี่ยเขาเรียกพวกมึงสองคัน
มาแล้วครับ
อะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่
ได้ยินเหรอเมื่อกี้ <laughs> มึงจะขับวนอยู่อย่างนี้เหรอ
ไม่ได้ยินใครเลย
การซื่อสัตย์
สวัสดีครับคุณอดัม
ตำรวจก็มาดิโอ้ทักเช้าอ่ะ
อ่าหัวชมพูอยู่ปะ
นี่ไง
เฮ้ยเจออีกแล้ว
ก็มาดิตำรวจ
เปลี่ยนสีสูทหรอครับ
อุ้ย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 
อีน่ะ
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
ดูสีเข้มกว่าเดิมน่ะ
ใจเย็นใจเย็นอุ้ยคุณตำรวจใจเย็นดิ
โอ้ยใจเย็น ใจเย็นนี่
เดี๋ยวมาจับข้อหาอะไรมาจับข้อหาอะไร
เอ้ยเฮ้ยอย่ายิงกู
มาจับข้อหาอะไรโอ๊ยโอ๊ย
ไม่จับไม่
คุณ
โอ๊ย
จับ
คุณฝ่าไฟแดงไหลไฟแดงเลยคุณฝ่าไฟแดงไหลไฟแดง
โอ๊ย
ไม่ฝ่าไม่ได้ฝ่าเลยมั่วแล้ว
เลย ฝ่าฝ่าผมจำได้คุณ
อย่าอย่าไม่ได้ผ่าไฟแดงเลยโอ
คุณขี่คุณขี่หลอกล่อตำรวจด้วยไม่งั้นผมไม่เอารถมอเตอร์ไซค์มาหลอก
้
คุณดูไงเกงใน
พี่ตำรวจรู้ได้ไง
คุณดูดีๆไหนเกงใน
อะไรแล้วผ่าไฟแดงก็ต้องจับกันเลยเหรอ
ไหนคุณดูดีไหนเกง
ใช่
ฮะ
มันต้องใส่
ในคุณดูดีไหนเกงใน
เออ
บิน
คุณตำรวจคุณตำรวจคุณ
มันต้องใส่บิน
ไหนเกงใน
ตำรวจ
ฮะ
ตอนนี้ครับ
คุณตำรวจ
นี่เขาเรียกว่าเกงในใช่ไหม
ครับ
คุณตำรวจแน่จริงก็ได้พวกพวกพวกเราให้ได้ดิ
ผมมันก็ไม่
ไม่งั้นผมไม่เอา
มีฝีมือ
เคยใส่ผมใส่แต่
มอไซค์มา
เปล่า
เขาเรียกว่าบ็อก
หลอก
มีฝีมือเปล่า
เซอร์
ตอนนี้โอ้โหกำลังมันเลย
ไม่ ไม่เอาใส่ใส่ใส่บินไปใส่บินไป
โอ้ยแค่ใส่บินแค่นี้ก็ปล่อยแขนก็ได้ป้าเจ็บนะเนี่ย
โอ้ดอก คันนี้เหรอครับ
ปล่อยดิเหี้ยสมองจะเต็ม
ผิวไอยังบอบบางนะถ้าเป็นรอยขึ้นมาทำไงฮะเออ
เฮ้ยเกินไปละเกินไปละ
สามร้อยครับสามร้อย
คุณตำรวจ
จับ
จอนทำ
ไอ้เหี้ย
เร็วเร็ว
ไม่ใส่
หนีแล้วหนีต่อ
ปล่อยผมดิคุณปล่อยกุญแจมือ
ก็อยู่ในวง
ไปไป
ปล่อยกุญแจมือผมแล้ว
โอ้เขายิงยางเรา
โอ้ จบเลยอ่ะ
ไอ้ ตอม
เพราะว่าทำไมมัน
คืนนี้ฟ้าของกู
เฉย
ไปซ่อมไปซ่อมไปโอ้โหตำรวจนิสัยไม่ดีเลยอ่ะรถแรงขี่เป็นปูเสฉวนเลย ถ้าสมมุติว่ากูเตะรถตำรวจหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยขโมยรถตำรวจได้ขโมยขโมยเลยนะ
ได้รถฟรีเดี๋ยวเงี้ย โอ้ก็จะขึ้นกว่าจะกว่าจะออกตัวกว่าจะอะไรอีกโดนเทเตอร์ตั้งแต่ขึ้นแล้ว
เฮ้ยกูก็ กระซิกแซกไงก็ตำรวจมันล่วงโหนี่ตำรวจดูเลยอะ
แม่เขาอยู่นี่กัน ผมผมเมียเล่นผมเมียเล่น
อะไรอะ
ผมทำไปเล่นรอตอนที่พี่ตอนที่พี่ติดคุกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยอกเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวโหตอบตำรวจแป๊บ
หยอกเล่น
โอ
ตำรวจ้
เขาไม่ว่างเล่นกับเราอ่ะ เราไปดูคนอื่นไหม
นั่นเลย โอ้ช็อตโคตรนานเมื่อกี้นะ
ปลุกไว้บนหัวครับ
ครับ
ตำรวจหน้าโง่ตำรวจหน้าโง่ตำรวจหน้าโง่
ต้องขี่ปวนอีกปวนอีกกลับไปอีกรอบกลับไปอีกรอบ อุ้ยมาว่ามาว่า
มีเขามาเข้ามา
ก็มาดิเฮ้ยรอเขาหน่อยรอเขาหน่อยรอเขาหน่อยให้เขามีกำลังใจในการล่าเราหน่อยก็มาวู้วู้
มานี่
วู้
ข้างหลังข้างหลัง
มาเปล่ามาเปล่าเอ้ย เขาไม่ขึ้นเขาไม่ขึ้น
เขารอฝั่งโน้นเขารอฝั่งโน้น
นู่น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  มาดิ ขี่กลับไปป่วนอีกกลับไปป่วน
ไม่เขาจะตามมาเขาตามมาหัวเรื่องเขารู้
นี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ยถ้าคือเหินเขาก็ไม่มันดิ เขาตามเราไม่ได้ เราต้องขี่ป่วนไปป่วนมาอย่างเงี้ย เงี้ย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 
เฮ้ยเขายิงเขายิง
ป่วนอีกป่วนอีกมึงเข้าไปอีกมึงเข้าไปป่วนอีก จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
จับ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 
อย่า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 
จับจับจับ
คนแม่นเลยคนแม่นเลย
ตำรวจโอ้เกินไปเกินไปเดี๋ยวจับเรื่องอะไรเดี๋ยว จับเรื่องอะไรคุณตำรวจ
คนแม่นเลย
กูว่าแล้วมันต้องมาอีกรอบ
คนแม่น
จับเรื่องอะไร
หมิ่นหมิ่นคู่เลยหมิ่นคู่เลย
คนแม่นเลย
คุณตำรวจคุณตำรวจแก้ข้อหาก่อนคุณตำรวจจับเรื่องอะไร
ขับผ่านนั่งรอปุ๊บเปี้ยงลงเลยอ่ะ เปล่าไม่ต้องเปล่าไม่
กวนนะก่อกวน
ก่อกวนอะไรอุ้ยโอ้มาทักทายเฉย
ต้องจับหรอก ใช่โอ้โห
ก่อกวนยังคุณตำรวจยังไม่บาดเจ็บเลยเลยคุยคุยกันดีๆสิคะคุณตำรวจสุดหล่อ
เป็นใส่บินแล้วกัน คนละห้าร้อยเพราะเห็นหลายเสามากเลยเมื่อกี้
เอ้ยโอ้คุณตำรวจคุณตำรวจมีหลักฐานนะเห็นหลายเสาอะเสาไหนถึงเสาไหนเสาไหนถึงเสาไหนชี้ด้วย
อ้าว นับไม่ถ้วนอ่ะ
โอ้นำไปทั่วเลยเหรอโอ้เกินไปอะคุณตำรวจ
ขึ้นรถเร็วครับคุณใจ ตั้ง taser รอเลยรถไฟ
อะไร แน่จริงก็ตามมาดีแน่จริงก็ตามมาดีตำรวจอะ
ไอ้ตำรวจ
มึงเขาตามมาปะ
ไม่รู้กูหนีก่อนกูเตะตำรวจโดนโดนคดีทำร้ายร่างกาย
อุ้ยก็ตามมาตามมา
ได้เหรอได้
นั่นไงนั่นไงนั่นไงมาแล้ว จ้าเอ๋
หายแล้ว
ก็ตามมาดิ มามามา อุ้ยเป๋ว่ะพี่เป๋ว่ะไม่ใช่กูโดนยิงแล้วกูตายนะ จ้าเอ๋จ้าเอ๋ นี่เลยนี่เลย
ไปแล้วไอ้เนี่ยมันโดนคดีทำร้ายร่างกาย
เขาไม่ออกหมายจับเราด้วยนะ โอ
ไงเขาเอามอเตอร์ไซค์จริงด้วยไหมอ่ะ
้ ไหนไหนไหนไปไปทักทายไปทักทายไปทักทายหน่อย
เขาเอามอเตอร์ไซค์จริงด้วย มาแล้ว
เราต้องไป ตาม ก็มาดิครับก็มาดิครับ นี่เหินตามมาด้วย ให้เขาเน้นๆเลยเน้นๆเลย
บอกมาเน้นๆเลย
พี่หัวแดงๆเลยนะหัวแดงๆเลย หุยรถเขาเร็วนะนั่น รถเขาเร็วนะนั่น อืม นี่เหินเป็นด้วย ตามมา ตามมา
โอ้ยขอโทษพี่ช่างขอโทษผมมองหลังอยู่ขอโทษไม่เห็น
อุ้ย
มองหลังอยู่อ่ะ เขาเลยแล้วเขาเลยเขาเลย แล้วขี่
ปีแก๊ปีแก๊ปีแก๊ อยู่นี่ อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้า อ้าวหลุดแล้ว
หลุดแล้ว
เจอกันนี่ระดับตำนานของเมืองไปตำรวจอึ้งกูบอกเลย